เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul อยู่กันในหอคอยทางเดินฝึกต่อสู้อย่างปกติ หรือว่าอย่างง่ายชั้นที่ 31 ถึง 35 นะครับ วันนี้ก็มาต่อกันเลยในชั้นที่ 31 มีกติการะบุไว้ว่า ธาตุความเร็วหรือว่าสีฟ้าที่เป็นอรันคานะครับ แล้วก็ระวังติดพิษด้วย ในด่านนี้ก็จะมีพิษนะฮะ เราต้องเอาอรันคาสีฟ้าไป ก็ไปเลือกเลยสีฟ้าอรันคา ก็มีอยู่หลายตัวอยู่ เอาตัวที่ดีที่สุดไปเลย เพราะเขายังไม่ได้จำกัดตัวละครนะฮะ เขายังไม่ได้ล็อกตัวละครก็เอาตัวดีๆไปเลยครับ ไป ลุยอาทิตย์ ก็ใส่ของนิดนึงปึ๊บ ป้าโนฮนะฟ้าคือลิงก์ดีนะ ดีมากเลย ชอบมาก นอกจากตัวเขาจะเก่งแล้วยังเป็นลิงก์แบบลิงก์2อันอีก แล้วลิงก์คือดีจัดอะ ความเสียหายแรงกับลดคุณทำแรง โซมารีตัวนี้ก็เป็นตัวสังเวียนนะครับ แล้วก็เป็นตัว บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดด้วย ก็ชอบเลย แต่เขาไม่มีตีมุดดินนะ ก็อาจจะต้องใส่ของตีมุดดินด้วยนิดนึง กันจริงๆไม่มีตีมุดดินมันก็ไม่ได้แย่เลยนะ แต่ว่ามันแบบ หงุดหงิดไง คือมอนมาแบบหลายตัวมุดดินหมดเลยเงี้ย เราใส่ skill หรือว่าตีไปมันไม่เข้าเงี้ย เราก็รู้สึกแบบโอ้โหเสียเวลาว่ะ ต้องรอมันโผล่ขึ้นมาอีก ก็ใส่ของตีมุดดินไปเลยครับจบๆ หรือถ้าใครไม่อยากใส่ของตีมุดดิน ก็ใส่อเบิร์กเป็น ability ตีมุดดินก็ได้ แล้วก็เอา ช่องไปใส่ของอื่นๆที่ดีกว่าดีกว่า ปึ๊บ โซมรี ตัวนี้พอเล่นได้นะ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับ แล้วก็ คือลองเล่นในสังเวียนดูแล้วมันก็โอเคดีอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นเก่งอ่ะ ถ้าในตัวสังเวียนจริงๆยกให้ป้าฟ้าเลยครับ โนหนึ่งเลย จบไป สำหรับหอคอยชั้นที่ 31 นะฮะ ในชั้นนี้ก็จะได้เป็น อะไรนี่อ๋อได้เป็นของเอาไว้อัพเครื่องประดับนะฮะ สีฟ้านั่นเอง ต่อไปเป็นชั้นที่ 32 ครับ ชั้นที่ 32 มีกติการะบุไว้ว่า ธาตุปัญญาหรือว่าสีส้มครับ ยมทูตแล้วก็เป็นผู้สังหารอรัญคา ก็คือยมทูตสีส้มผู้สังหารอรัญคานั่นแหละ ก็เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามีตัวไหม แต่ยมทูตสีส้มนี่น่าจะมีเยอะแยะเลยแหละ นึกถึงอุราฮาระก่อนเลยตัวแรกนะ ถ้าเป็นผู้สังหารอรัญคานะฮะ นั่นไงอุราฮาระ เมื่อกี้บอกมีเยอะแยะ โอ้โห มีอยู่ตัวเดียว ไป อุราฮาระตัวนี้ drop น้ำหอมครับ ตีปกติตีดีจะจัดเลยล่ะ ตีดีมากครับ มีเกาะครับ การตีผลักศัตรูออกนิดนึง แต่ตัวเราก็ขยับไปนิดนึงเหมือนกันนะ แล้วก็ ถ้า2เป็นเกาะครับ แจกเกาะให้เพื่อน1แล้วเราก็มีเกาะเอง3ตีดีนะ ตีในน้ำหอมคือยืนตีชิวๆสบายใจมากเลยฮะ เล่นในน้ำหอมใหญ่ก็ได้นะฮะ มันไม่ได้แบบตึงมือสำหรับอุราฮาระเลย ใส่ของสายตีตกกระเปะ โอเคเรียบร้อย รุย อยู่กันกับวังกลาง 46 ห้องอีกแล้ว ตีไปเลย ปึ๊บ ไม่รู้ว่ามีใครเคยเอาอุราฮาระไปใส่ SP ดูมั่งยังนะแต่ผมมองว่า skill ของอุราฮาระมันค่อนข้างดีฮะ ถ้า1ผัก ถ้า2เกาะ ถ้า3แบบทั่ว map ฮะ skill ดีอ่ะ แต่การใส่ SP มันคือคนละสายกับตัวมันนะ แต่ว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีคนเคยลองใส่ไหม เพราะว่าเห็น skill มันดีอยู่ฮะ skill ดีนี้ใส่เล่นได้เป็นครั้งคราวนะ อย่าหาใส่เป็นจริงจังนะฮะ ไม่เอานะฮะ ปึ๊บ เอาไม้ตายไปกิน
お見せしましょう。
จงเริ่มร้อง สายที่ปกติมีข้อดีคือยืนตีปกติมันแรงมากฮะ ไม่ต้องใช้ skill แต่ข้อเสียคือไม่ตายเบา skill เบา จบไปครับสำหรับชั้นที่ 32 ครับ ชั้นนี้ก็จะได้ของเป็นของไปอัพเครื่องประดับสีฟ้านั่นเอง ต่อไปเป็นชั้นที่ 33 ครับ ของอัพเครื่องประดับสีแดง หอคอยธรรมดา ของอาจจะดูแบบไม่ work นะ แต่ของเยอะครับ เพราะมันมีตั้ง 50 ชั้น เดี๋ยวมาดูกติกากัน ฮอนโลสีแดงผู้สังหารยมทูต ฮอนโดที่เป็นสีแดงก็มีไอตัวนี้แหละ แล้วก็สังหารยมทูตนะฮะ ตัวนี้ตัวเดียวเลย อิจิโกะไวท์ หรือว่าอิจิโกะสีขาวครับ ตัวนี้ใส่ของยมทูตได้ครับ เพราะว่าสังกัดเขาเป็นสังกัดคู่ยมทูตฮอนโลฮอนโลยมทูตนะ ปัจจุบันเจ้าไว้ไม่มีตัวเก่งๆเลยฮะ เนาะ ผมว่าไอตัวเก่งๆของไว้มันหายไปสักพักหนึ่งแล้วนะ จริงๆผมว่าควรที่จะมีโผล่มาบ้างนะ ถ้านับเป็นไว้โดยตรงอ่ะมันมีมา1ตัวไงแต่ไอ้เจ้าอิจิโกะไว้เนี่ยมันไม่ได้มีมาฮะ มาปึ๊บโอ้ skill ดีอยู่ ผมไม่เคยเล่นตัวนี้นะฮะ เอฟเฟกต์การตีสวยด้วยนะครับ เป็นสีแดงเลย เอฟเฟกต์การตีเป็นสีแดงตีค่อนข้างสวยครับ แต่อาจจะแลเบาไปนิดนึงนะเพราะเนื่องด้วยจากมันน่าจะเป็นตัวที่เริ่มเก่าแล้วด้วยแหละ คือก็ไม่เชิงเริ่มเก่านะ เก่าไปแล้วด้วยแหละ แต่ skill ดีมากเลยอ่ะการออก skill คือดีมากเลยครับ ถ้า3มันไม่กว้างแฮะ ถ้า2คือดี ถ้า1พุ่งไปฟัน ถ้า1คล้ายๆโซมาลีเลย ไป ปุ๊บ เจอกับอิชิน อิชินดาบไฟ ชิบะอิชิน ผู้ละทิ้งตระกูลสี่ขุนนางใหญ่เพื่อมาอยู่กับมาสกิ เพื่อมาช่วยเหลือมาสกินะเพราะว่ามาสกิ โดนไอ้เจ้าไว้กัดแล้วก็อาจจะกลายเป็นฮอลโลหรือกลายเป็นอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้ จบไปสำหรับชั้นที่33ครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ชั้นที่34ชั้นที่34ครับกติกาเขาก็จะมีอยู่ว่า ธาตุจิตหรือว่าสีม่วงผู้สังหารยมทูตฮอนโรครับแล้วก็เป็นเอสปาดา เอสปาดาสีม่วงผู้สังหารยมทูตฮอนโรนั่นเองครับก็เดี๋ยวขอเลือกเลย ก็มาดูกันว่าจะมีไหมนะ ไม่มีครับ ไม่มีก็ เอาสังกัดออกไปเหลือแต่สังหารกับสี สังหารกับสีเอาไอเซนไปครับไอเซนน่าจะตึงสุดนะตอนนี้ตัวอื่นก็ตึงแต่ว่ายังไม่ได้อัพฮะ ใส่ของยมทูตได้เลย ไอเซนไม่ต้องใส่ตีมุดดินก็ได้นะแต่ผมขี้เกียจเลื่อนไปหาแล้วไง คือใส่แบบนี้ยังไงมันก็ชนะเพราะว่าไอเซนมันตึงแล้วก็ด่านมันก็ไม่ได้ยากฮะ ชั้นที่34จัดไป บึ้บ ตามด้วย Vortex ไอเซนมันค่อนข้างเท่นะ ความรู้สึกผมนะทุกคนว่าไหม มันเป็นมืออ่ะมันเป็นมือแบบบึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บอ่ะ ท่าหนึ่งมันก็ปล่อยแบบเหมือนยิงบีมฮะปิ้ว ท่าหนึ่งก็คือดีอ่ะ ไอเซนตัวนี้มันดีมากเลยนะแต่ตอนนี้คือมันเริ่มที่จะเบาแล้วเพราะว่าตัวหลังๆมันทำออกมาแรงเยอะมากครับ
落ちてゆくがいい。
สงสัยอะไรในอดีตนี่นะไม่ใช่
窓よ、乱れて、砕け散れ。
เรียบร้อย จบไปสำหรับชั้นที่34ครับก็เดี๋ยวมาต่อกันในชั้นที่35ชั้นนี้ก็ได้ของไปอัพเครื่องประดับครับ เครื่องประดับม่วง ชั้นที่35ก็ของอัพเครื่องประดับส้ม ชั้น36ก็จะเป็น ลูกแก้วแล้ว จัดมาชั้นนี้มีกติกาอยู่ว่า เอสปาด้าสีเขียวผู้สังหารไร้สังกัดแล้วก็ระวังไฟลวกฮะ ก็เอสปาด้าผมไม่มีครับ ยิ่งเป็นสีเขียวยิ่งไม่มีครับ เกาตัวนี้ไปแทน เบียคุยะ ร่างเด็กนะฮะ เบียคุยะ คุจิกิเบียคุยะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่หายากเหมือนกันนะ แล้วคือหลังๆแล้วเนี่ยมันไม่มีไอตัวนี้มาให้เปิดแล้วนะฮะ ทุกคนเหมือนจะเห็นเลยว่า แต่ละตู้แต่ละกาชาคือตัวนี้คือไม่โผล่มาในท้ายตู้เลยนะ แบบหายไปเลยยาวๆ เดี๋ยวว่างๆผมว่าผมรีวิวตัวนี้ให้ดูดีกว่า ปึ๊บ ถ้า1พุ่งไปฟันถ้า3ทั่วแมปถ้า3กว้างมากครับถ้า2เป็นวอร์เทคด้านหน้าแบบไม่ติดตาม เอ้ยทำไมมันมีวอร์เทคด้านหน้า มันเป็นสาย ATK หรือเปล่าเนี่ยแต่ผมก็ฟังว่าผมดูละเอียดแล้วนะ มันต้องเป็น SP ดิใช่ไหม บึ๊บ มันก็เท่ดีอยู่หนูนะฮะตัวนี้ แต่ปัจจุบันมันไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบหายากนะ เป็นตัวที่แบบ ฉีกภาพลักษณ์ของเบียคุยะสุดเข้มในปัจจุบันไปเลยฮะ
この私が相手になろう。
เหมือนกับได้เห็นว่าเป็นเบียคุยะ <laughs> วัยเด็กที่เป็นแบบหนุ่มเด็กเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะ จบไปสำหรับหอคอยทางเดินฝึกต่อสู้ชั้นที่ 35 ครับ ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในชั้นที่ 36 ถึง 40 นะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ และวันนี้ก็ คงต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ